ครับสวัสดีครับผมผู้จัดการติ๊กนะครับที่ปรึกษาอีซูซุอยุธยานะครับวันนี้เราพาอีซูซุ สุดหล่อของเรามาที่ร้าน MoSo Yodia อยู่ที่ไหนอำเภอบางปะอินมีอะไรดีๆเราจะพาเข้าไปดูข้างในเป็น แลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวพาไปดูข้างในเลยครับ เขาใช้พื้นที่ได้เต็มมากนะครับก็ยกญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่เลยก็จะมีในนี้จะมีร้านกาแฟมีอะไรแต่บอกไว้อย่างหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย จะมี เราจะไม่เรียกว่าเป็นค่าบัตรผ่านประตู เป็น เรือลิขสิทธิ์เข้ามาแล้วกัน80 บาทแต่80 บาทเนี่ยไม่ได้เสียฟรีนะครับคือ80 บาทเนี่ยเราสามารถมาแลกเค้กแลกกาแฟก็ได้อันนี้เราดูบรรยากาศของสไตล์ญี่ปุ่นก่อนว่า เขาจัดสวนแบบไหน มาเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราพาไปดูกาแฟเฮ้ย ผัวเมียคู่นี้หน้าคุ้นๆว่ะ เอ๊ะมาดูดิเขาแอบมายังไงเนี่ย ไม่นัดไม่หมายเลย เฮ้ยมาไงกันเนี่ย
อ้าว
โอ้โห
นี่มาทำอะไรพี่ผมสาหนีมาคาเฟ่
นี่ ดูละครช่องเจ็ดมากไปปะเนี่ย
วันนี้เรามาติดตามค่ะ
ฮะ
นี่ไงเขา
มาตามใครตามร้านหรือตามพี่
ตอนนี้นะคะผู้จัดการขาร้านนี้นะคะกำลังดังมากนะคะเพราะว่าเขายกญี่ปุ่นมาไว้ที่อยุธยานะคะเพราะ
ขายประทัด อ๋อ
นี่เข้ามานี่เหมือนอยู่โอซาก้าเลย
ฉะนั้น ค่ะก็เหมาะกับสาวๆนะคะที่ชอบมาคาเฟ่แต่งตัวสวยๆ
สายแบบ cafe hopping
ใช่ค่ะ
เอาผู้ชายไม่ได้ไง
ผู้ชายก็ได้ค่ะได้หมดค่ะ
ก็ต้องแต่งตัวเข้าธีมหน่อยนะ
แล้วต้องเดินมาก็ต้องว่าเฮ้ย
นะคะ และที่สำคัญค่ะผู้จัดการค่ะที่นี่นะคะได้ยินมาว่าเครื่องดื่มเนี่ยเขาเด็ดมากเขาจะมี หลายหลายเกรดมีแม้กระทั่งพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้แอบไปดูเครื่องชงมาแล้วแบบ
ใช่คือ
เครื่องเขาอลังการมาก
เดี๋ยวใช่เปล่าไปดูกาแฟหรือดูคนชง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เครื่
เครื่องเชิงอ๋อดูเครื่อง
องชง
หลักๆเราจะมาดูวิว
ชง ไม่
แต่
นะคะ
คนนี้เขาบอกว่าบาริสต้างานดี
อ่า <laughs> สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ
ก่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ
มีเมนูแนะนำอะไรบ้างครับ
ที่นี่ของเราจะแนะนำ เป็นตัวมัทฉะค่ะมัทฉะของเราจะเป็นมัทฉะพรีเมียมนะคะเป็นเกรดนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะจะมีความเข้มข้นหอมนุ่มค่ะลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
อ่
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัวเมล็ดกาแฟค่ะลูกค้าลูกค้าตัวเมล็ดกาแฟของเราเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกเมล็ดกาแฟได้เองค่ะมีทั้งโทนเข้มกลางแล้วก็คั่วอ่อนค่ะลูกค้า
า อืม
อื
อ่า
ใช่
ม
พี่ชอบกินแบบอเมริกาโน่แบบ
ค่ะ อเมริกาโน่ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะตอนนี้นะคะอันนี้จะเป็นเมล็ดของทางร้านเราค่ะเป็นตัวโมโซค่ะจะมีความเปรี้ยวสดชื่นนะคะเป็น
ครับ
floral ค่ะลูกค้า
ชื่ออะไรคะ
ไนท์ครับ
น้องไนท์นะคะเป็นบาริสต้าของที่นี่นะคะพอดีพี่อยากทานลาเต้ร้อนๆนะคะแล้วก็แบบว่ากลางๆอะค่ะช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
เป็นตัว Easy View ของทางร้านก็ได้ครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวคั่วเข้มแต่ว่าเป็นคั่วเข้มสมัยใหม่ที่จะไม่มีความขมมาก
เค้กที่นี่น่าทานมากเลยนะคะก็คือแบบกาแฟก็ต้องคู่กับขนมหวาน
เดี๋ยวให้พี่เบลถนัดอยู่แล้วมารีวิวหน่อย
เดี๋ยวเรา มีทั้งเค้กส้มนะคะแล้วก็ ด้านบนนะคะก็
ชีสเค้ก
อุ๊ย
Japanese ชีสเค้ก
น่าทานมากเลยค่ะ
สักหน่อยไหม
งั้นเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ดีกว่าค่ะด้านบนค่ะน่าทานมาก
นี่นะมีแบบ อันนี้อะไรนะ เม็ดมะม่วงนะครับแล้วมีเม็ดกาแฟขายด้วยใช่ไหม
อ่าฮะ อ่า
สำหรับสายที่แบบอยากทำกาแฟกินที่บ้าน
แคมปิ้งแคมปิ้ง
บรรยากาศแบบ ชิลมากเลยอ่ะเออเรื่องกาแฟส้ม ราคาก็ไม่แพง
ใช่
คั่วกลางอร่อยรสชาติดีมากเขาสวนแล้วอ่ะ
อร่อย นี่ไงอเมริกาโน่อันนี้เป็น signature ของร้านนะครับก็ต้องบอกว่ารสชาติดีนะผมเป็นคนชอบกินกาแฟแบบโทนที่แบบเปรี้ยวๆ
เออ
fruity หอมๆเนี่ยอันนี้ดีเลย
อืมอืม อืม
นะครับแล้วก็พี่เบลก็ ดูเอาแล้วกัน